ใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยครับ กินตามหลังแล้ว โอ้ โอ้ พี่น้อง บ่อกบตัวหนึ่งติดซ้ำ ออดรอด ครับ กับสวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิพามาใส่เบ็ดครับ หมายทุ่งนา น้ำกะท่วมแน่บ่ท่วมแน่แล้วครับ เบ็ด 40 คันครับพี่น้อง กับเหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน 40 คัน ใส่ไปนำเด้อพี่น้อง นำคูน้อยๆ ใส่ไปจั่งซี้นะครับ คอยติดตามชมครับพี่น้องครับ สิเป็นจั่งใด ฟ้าก็ฮ้องกันละ คือฝนสิตก จักสิตกบ่ตกบุเนี่ยครับ เอาคอยติดตามครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไส้เดือน ครับพี่น้องครับ คอยติดตามชมตอนมายามมื้อแล้วครับ ใส่ไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ ยังบ่ได้ยามใส่เบ็ดแล้วอยู่ เบิ่งกลับคืน ถืกแล้วครับ ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว นั่นนะ เรียบร้อย เข็งใส่งามครับ ตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ย อ้วนตันตึบเลย เอาครับพี่น้องครับ ค่ำแล้ว เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อน ผมสิไปใส่เบ็ดต่อ สิบ่แล้ว ค่ำแล้ว ฝนก็มาแล้ว เอาครับ ยามยังบ่แล้วเลยครับ พี่น้อง พี่น้อง ยามยังบ่แล้วครับ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง จักปลาดุกหรือปลาหยัง ปลาดุกแหละ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย ใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยครับ กินตามหลังแล้ว โอ้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก โตงามเลย โอ้ ใส่เบ็ด เพิ่งใส่เบ็ดได้ 20 กว่าคันนึงครับ นี่มันติดเร็วแท้ เอา เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ได้เวลาทุ่มหนึ่ง เกือบทุ่มครึ่งแล้วครับ ยามเบ็ดกันครับ ปลาสอบดีดีพี่น้อง กบกับกบกับเลย จักสิถืกบ่ถืก แต่คิดว่าน่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง คอยติดตามชมครับพี่น้องครับ ยามกันไปเรื่อยๆครับ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว เบ็ดปักลงน้ำเลย จักปลาหยังผมบ่รู้ หัวติดน้ำเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว อย่างนี้เราต้องรับชม ปลาหยังน้อยเนาะ อุ้ย ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ ไซส์สวยๆ ครับ ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ ไซส์งามพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว มาพี่น้อง ยามมันอีกครับ ยามมา 10 คันแล้ว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว เอ้ย ปลาช่อน โอ้ ตัวความงามเยอะเนาะพี่น้อง โอ้ เอาครับ เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนนะครับพี่น้องครับ ปลดปลาก่อน มันสิหลุดก่อน มาพี่น้องครับ ยามอีก เบ็ดคันนี้กองของย่องเลยครับ เอ้ย เบิ่งเบ็ดครับ โกงคงย่องเลย โอ้ ปลาไหลถึกพี่ ปลาไหลถึก โอ้ พี่น้อง เอาละ หมานแล้ว ได้ปลาไหลมื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับ เดี๋ยวสิหลุด เอา ครับพี่น้องครับ เอาแล้วครับ นี่เอาแล้ว มีอาการแล้ว บ่รู้ว่าปลาหยัง อุ้ย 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 โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ติด เห็นไหมครับ อย่างใหญ่เลย ติดแล้วครับ ปลาดุกใหญ่ นี่ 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 ติดเลิกไปแล้วนี่ อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 อึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ ตัวงาม เอาครับ เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับ ไปชมหลังต่อไปครับพี่น้องครับ มาครับ ยามเบ็ดกันต่อครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ปลาอะไร อึ๊บ อึ๊บ ปลาเข็งครับ ใส่งามๆ โอ้ มีตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาเข็ง เอาครับ ปลดปลาก่อน บัดนี้ ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง จักปลาหยังมาในน้ำขุ่นอีหลีเด้ โอ้ย ปลาเป็นปลาใหญ่ ปลาเข็งคือเก่าครับ ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆ อ้วนตันติดเลย เอาครับ เอา ยามต่อครับพี่น้องครับ เฮ้ย เอาแล้วครับพี่น้อง ปลาดุก อีดุก ปลาดุกครับ ไปครับ เอ้ย ดุกใหญ่ พร้อมงาม ฮะ กบครับ เห็นบ่นะครับ โอ้ย กบ เดี๋ยว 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 นี่ครับพี่น้องครับ โดนอีกแล้วครับ อึ๊บ โอ้ หลุดซะเนาะ คือติดมิ่นแท้ นี่นะครับพี่น้อง ติดมิ่นเนี่ย โอ้ย อย่าฟ้าวหลุดเด้อ โอ้ย หลุดแล้ว เว้ย อันนี้อีหยัง อันนี้อีหยัง ฮอยดึง โอ้ หลุดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เช้าแล้ว ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็พอได้ป่นครับ นะครับพี่น้อง กู้เบ็ดเฮาครับ มาเนี่ย หมานบ่เนาะรอบเช้านี่เนาะ ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เฮาเห็นกบตัวหนึ่งเต้นลงน้ำ ผมเลยถอดเบ็ดปลามาใส่กบไว้ เบิ่ง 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 ถอดเบ็ดปลามาใส่กบไว้คันหนึ่ง เป็นไดพี่น้อง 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 เป็นไดครับ เรียบร้อย ได้อีหลีครับ ตัวหนึ่ง โอ้ย โห โห งาม เป็นไดพี่น้อง พ้อกบตัวหนึ่งติดซ้ำ ออดรอด โอ้ เขาขึ้นนี่เพิ่น เขาเพิ่นนี่หัก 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 เรียบร้อยอีหลี เอาพี่น้องครับ ขอปลดก่อน เดี๋ยวก็หลุดก่อนอีก เอาครับ เอาละครับพี่น้อง เบิ่งอันนี้ เบ็ด เบิ่งเบ็ด กองอาบยาบ อากยังระบาดเนี่ย โอ้ มีตัวบ่เนาะ มีตัวบ่เนาะ โอ้ย เบ็ดขาดพี่น้อง ป๊าดโธ่ เอ้ย อีหยังเนาะบาดเนี่ย โอ้ย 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 เอาครับ มาต่อ นี่ครับพี่น้อง อึ๊บ เรียบร้อย เห็นบ่ครับ ปลาไหล ปลาไหล อึ๊บ อึ๊บ เว้ย เรียบร้อยพี่น้อง ปลาไหล โอ้ งามอยู่เนาะครับ เอาครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดต่อนะครับ สายละ